ISUZU MU-X 1.9 Active ปี 2022 เลขไมล์ 20,000 โล กับราคาหายจากป้ายแดง 250,000 บาท คุ้มหรือเปล่า สนใจยังไงไปชมรายละเอียดในคลิปเต็มครับ สวัสดีครับ พบกับผมดิ่งเพชรยนต์อีกเช่นเคย วันนี้มีรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคัน มาแนะนำเป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่ง ราคาพิเศษและตัวรถมือเดียวนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาชมกันเลยดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ คันนี้นะครับเป็นตัว MU-X นะครับ 1.9 Active ปี 2022 นะ กับเลขไมล์เพียงแค่ 20,000 โลนะครับผม warranty ศูนย์ยังเหลือนะครับ เข้าเช็คระยะ service กับศูนย์ครั้งสุดท้ายก็ 20,000 โลนะครับ นี่ฮะ มาชมกันเลยนะ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ เป็น bi-beam LED นะ ไฟสูงไฟต่ำในหลอดเดียวกัน มี Daytime Running Light มาให้นะครับผม กระจังหน้านะครับ เป็นดำและเทานะ เป็น metallic นะครับ ตัดเหลี่ยมสีสันดูมิติของตัวรถเพิ่มมากขึ้นนะครับ โคมไฟหน้าซ้ายหน้าขวาเนี่ยไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินเลยนะครับ โคมไฟหน้าเนี่ยรมดำมาให้ด้วยนะครับ ดูหล่อๆดูดุเลยนะครับผมอ่ะมาชมกันที่ด้านข้างนะ ด้านหน้าเนี่ยเขาทำแบงค์ตัวไฟตัดหมอกไว้ให้นะครับ แล้วก็มีสวิตช์แบงค์ตรงข้างพวงมาลัยให้อีก เดี๋ยวผมชี้ให้ชมนะครับ ใครสนใจหาอยู่นะครับ ชมคลิปนี้ให้จบนะ ผมบอกได้เลย ได้โครงสร้างเดิม body เดิมเหลี่ยมสีสันตัวรถเดิม รถเกรด A นะ เข้าเช็คระยะ service 2 ครั้งนะครับ และ warranty ศูนย์ยังเหลือนะครับผม แต่ราคาหายไปจากป้ายแดง 250,000 บาทนะครับ ใครหาอยู่ต้องรีบเลยนะครับ ชมคลิปนี้ให้จบแล้วจองได้เลยนะครับอ่ะมาชมที่ตัวด้านข้างนะล้อนะครับล้อเป็นล้ออัลลอยแท้เดิมนะครับขอบ 17 นะซีรีส์ยางได้เป็น 255 นะครับทับ 65 นะครับยางเนี่ยปี 22 ตรงปีตรงรุ่นนะครับผมได้เป็นยางดันลอปนะครับดอกยางเหลือหนาๆลึกๆแบบนี้เลยนะโช้คเดิมนะครับลูกหมากปีกนกเดิมนะไม่มีขยับนะครับไม่มีคดไม่มีงอไม่มีแตกนะฮะช่วงล่างไม่มีปะไม่มีผุไม่มีลุยน้ำนะด้านข้างนะครับไฟเลี้ยวข้างแก้มมาด้วยนะกระจกมองข้างเป็นสีดำดุดันนะครับพร้อมกับตัวบันไดข้างมาให้นะครับผมกันลื่นไถลด้วยนะครับอ่ะนี่นะฮะมีคิ้วกันศาสตร์ประตูนะครับตรงรุ่นนะติดมาจากศูนย์เลยนะครับผมอ่ะมาชมที่ประตูกันหน่อยนะครับผมอ่ะชมหัวน็อตประตูก่อนนะครับผมนี่ให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับไม่มีขยับนะรถเกรด A นะราคาหายจากป้ายแดง 250,000 กับเลขไมล์ 20,000 โลนะครับผมใครหาอยู่นะพลาดไม่ได้นะครับผมอ่ะมาชมน็อตประตูนะประตูหลังนะครับนี่ฮะไม่มีร่องรอยไขเลยนะได้แท้เดิมนะครับทั้งโครงสร้างทั้งเหลี่ยมสีสันตัวรถนะครับ scuff plate สแตนเลสมาให้ทั้ง 4 ประตูนะครับผมแผงประตูนะครับใหม่ๆกริบๆนะไม่มีร่องรอยขีดข่วนนะครับไม่มีผ่านการใช้งานเลยนะไม่ต้องเก็บงานนะครับผมอ่ะมาชมกันต่อที่ประตูหลังนะครับผมนี่ อ่ะชมหัวน็อตกันก่อนเลยนะครับ ได้แท้เดิมนะ ไม่มีชนไม่มีแปะมาแน่นอนนะ แต่ราคาหายไปจากป้ายแดงเนี่ย250,000 บาทนะครับ แผงประตูกริบกริบทุกบานทุกประตูนะครับ นี่นะปิดหนึบหนึบแบบนี้นะครับผมอ่ะมาชมช่วงล่างหลังนะครับ เป็นดิสเบรก4ล้อนะนี่นะครับ ล้อไม่มีคูดไม่มีเบียดขอบฟุตบาทนะครับ ไม่ต้องไปขัดไปปัดนะอ่ะ ช่วงล่างนะครับ นี่ฮะ แท้เดิมนะครับ ไม่มีร่องรอยสนิมนะคัสซีหนาๆใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับผมยางอะไหล่มีให้ครบนะครับ ด้านท้ายนะครับผม ไฟท้ายรมดำมาให้นะครับ ไฟเบรกเป็น LED นะนี่สวยๆ หล่อๆ ดีไซน์ของ m ิ X เลยนะครับผม ด้านบนนะมีสปอยเลอร์หลังนะครับ พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ให้นะ มีปัดน้ำฝนหลังให้นะครับ ไล่ฝ้าหลังมีมาให้ครบเสร็จสรรพนะครับผม นี่ตัวโลโก้ ISUZU นี่ใสๆเงาๆนะครับ รถยังเครื่องเข้าใหม่ ยังไม่ได้ล้างสปาทำความสะอาดนะลูกค้านะครับ นี่ฮะฝาท้ายเปิด เบาๆ นิ่มๆนะครับ เบาะเนี่ยมี 3 แถวนะ เบาะแถวสุดท้ายนะครับ แถว3เนี่ยสามารถพับเรียบได้ แล้วก็แถว 2 พับเรียบได้นะครับ นี่พับให้ดูก่อนแถวนี้นะ มีไฟนะครับสำหรับส่องนะ เวลาที่เราเก็บของอยู่ด้านท้ายนะครับ มี power outlet ให้ด้วยนะสำหรับเบาะแถว3นะไม่ต้องแย่งกับข้างหน้านะครับ ด้านท้ายตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นกล่องเก็บสัมภาระนะครับผมนี่นะครับรถยังไม่ได้ล้างสปาความสะอาดแค่นั้นนะแต่ว่าร่องรอยการใช้งานไม่มีนะมีก็แค่ฝุ่นนะครับผมอ่ะมานี่มีสครับเพจกันรอยนะฝาท้ายกระโปรงให้ด้วยนะครับ เป็นของ ISUZU เลยนะ ตรงแท้ ตรงรุ่นเลยนะครับผมอ่ะโคมไฟท้ายแท้เดิมนะครับ ไม่มีแตกไม่มีกรอบไม่มีร้าวนะครับ นี่น็อตนะครับไม่ขยับนะครับ นี่ฮะเม็ดองเม็ดอาร์คแท้เดิมอยู่ทุกจุดทุกส่วนนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวมาชมกันต่อนะครับนี่ฮะฝาท้ายปิดหนึบๆแน่นๆ แบบนี้เบาๆนะครับ ไฟท้าย นะครับ มีตัวไฟถอยให้อีกนะครับ ด้านท้ายเนี่ย2อัน2.2 ข้างเลยนะครับ แล้วก็มีตัว กันชนเนี่ยทำออกมาเป็นรมดำให้นะครับผมท้ายฝั่งนี้นะครับผม นี่ แท้เดิมนะครับ ตัว กันโคลงมีให้นะครับคัสซีเดิมนะไม่มีผุไม่มีร่องรอยนะครับ นี่สภาพภายในนะครับได้เป็นเบาะผ้าสีดำคลุมดำมาให้นะแต่ฝ้าเพดานเนี่ยเป็นสีเบจนะครับสีครีมนะเพิ่มความโปร่งแสงให้นะครับ ด้านท้ายเนี่ยเขามีปรับ พัดลมแอร์ให้เองนะสำหรับตอน 2 และตอน3นะครับมีพนักเท้าแขนให้สำหรับตอนที่ 2 นะแต่ถ้ามาเต็ม 7 ที่นั่งเนี่ยก็สามารถพับเก็บและนั่งเพิ่มได้เป็น 3 ที่นั่งนะครับผม ตอนหลังเนี่ยจะมี power outlet ให้อีก 1 จุดนะครับผมนี่ฮะไว้เชื่อมต่อนะชาร์จสาย ชาร์จโทรศัพท์ได้เลยนะครับผมอ่ะมาชมที่ด้านหน้านะครับผม ก็ดูประตูเช่นเดียวกันนะนี่ร่องรอยไม่มีนะ ตัว อักษรหนังสือเนี่ยไม่มีเลือนไม่มีจางนะครับผ่านการใช้งานน้อยนะฮะ มาดูที่น็อตประตูนะครับผม นะได้แท้เดิมน็อตไม่มีขยับนะลูกค้านะครับนี่ฮะ แท้เดิมเลย นะ มี scuff plate ให้ด้วยนะสแตนเลสนะครับผมหัวน็อต อยู่แน่นทุกอันนะครับโครงสร้างเดิม body เดิมเหลี่ยมสีสันตัวรถเดิมๆนะ ได้เป็นกุญแจไขสตาร์ทนะครับ มีตรงนี้เนี่ยจะมีปรับระดับโคมไฟหน้าให้นะแล้วตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น เปิดแอร์ด้านหลังนะครับแล้วก็ให้เขาปรับพัดลมแอร์ด้านหลังเองได้นะกุญแจเป็นไขสตาร์ทแต่เป็นรีโมท immobilizer นะครับนี่มีให้2ดอกนะครบ อ่ะโอเคมาชมกันเลยนะเดี๋ยวผมสตาร์ท เปิดให้ดูเลขไมล์นะครับ นี่นะครับ หน้าจอเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น2ส่วนนะ เรือน เข็มไมล์นะครับกับวัดรอบเนี่ยจะเป็น อนาล็อกนะเป็นเข็มนะครับแต่ว่า ตัวน้ำมันนะครับแล้วก็ เลขไมล์นะครับเขาจะบอกเป็นดิจิตอลให้นะครับนี่แบบนี้เลยนะครับเลขไมล์ปัจจุบันนะครับลูกค้านะ 29,411 กิโลนะครับ อ่ะ ผมสตาร์ทให้ดูนะ นี่ นะครับ มาชมกันต่อนะครับผม ชุดเครื่องเสียงแท้เดิมโรงงานนะครับ AM FM นะครับ CD มีมาให้นะครับผม นี่นะครับแอร์แบบอนาล็อกปรับใช้งานได้ง่ายมากนะครับไม่ว่าจะเป่าลงขาลงตัวนะปรับความเย็นได้นะครับผมนะ เกียร์ออโต้แบบแถวตรงนะครับมีตัวกันลื่นไถลมาให้นะครับแล้วก็ตัวช่วยเวลาลงเขานะครับนี่ทางลาดชันนะครับนี่มีมาให้อีกเช่นเดียวกันนะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ มีออโต้โฮนะครับผมแล้วก็มี auto stop ให้ด้วยนี่ฟังก์ชันได้มาเต็มนะครับลูกค้ารถปี 2022 นะ warranty ศูนย์ยังเหลือนะครับนะเข้าศูนย์เช็คระยะ2ครั้งนะครับผม ได้ เบาะฟูๆภายในสวยๆ clean แบบนี้นะครับสะอาดสะอ้านนะนี่มี book service ให้ด้วยนะครับลูกค้านะผมเปิดให้ดูนะฮะ book service นะครับ เข้าเช็คระยะศูนย์ลูกค้านี่นะครับ book service สมุดรับประกัน warranty ตัว คูปองนะคูปองฟรีค่าแรงก็ยังมีนะ ผมเปิดให้ดูนะครับนี่นะครับโอ้โหยังเหลือนะครับใช้ได้อีกนะ รถยังเหลือ warranty นะครับ ISUZU รับประกันนะครับ warranty ให้3ปี 100,000 โลนะคันนี้เหลือปีกว่าๆเลยนะครับใครสนใจหาอยู่นะครับพลาดไม่ได้กับคันนี้นะครับ มาผมชวนทวนให้นะฮะคันนี้มาชมห้องเครื่องกันก่อนนะ ให้ดูห้องเครื่องนะเป็น 1.9 นะครับ สภาพห้องเครื่องผมมาเนี่ยยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยนะ ให้ชมนะครับ เครื่องเป็นตัวใหม่แล้วนะครับ DDI นะ 1.9 DDI นะครับนี่ฮะเครื่องแห้งๆ clean ๆนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันนะครับ ไม่มีการแตกรั่วซึมของซีลต่างๆนะ สายไฟท่อยางต่างๆเนี่ยไม่มีร่องรอยการกัดแทะของตัวหนูนะครับ ได้โครงสร้างเดิม body เดิมนะครับ mark QC แต้มสีเดิมจากโรงงานอยู่ครบนะครับผมนี่ฮะเม็ดองเม็ดอาร์คหัวนงหัวน็อต อยู่ครบหมดเลยทุกจุดนะลูกค้านะครับ นี่ฮะแผ่นกันความร้อนนะไม่มีเปื่อยไม่มียุ่ยไม่มี เป็นขุยนะครับผมนี่นะครับ เครื่องนิ่งๆ แห้งๆ clean ๆนะครับ นี่ฮะแผ่นเพจอยู่ครบนะครับ แบตเตอรี่นะครับ ยังใช้งานได้เดี๋ยวผมตรวจเช็คค่า CA ให้นะครับผมนี่เครื่องแห้งๆเดิมๆนะครับ เป็น 1.9 เทอร์โบนะครับนี่เทอร์โบก็ไม่มีหอนไม่มีร้องนะ เพราะว่ายังอยู่ใน warranty ศูนย์ด้วยนะครับ ถ้ามีปัญหาเนี่ยไปได้เลยนะ นี่โอเค ผมทวนให้นะครับสำหรับคันนี้นะครับ ISUZU MU-X 1.9 Active ปี 2022 เลขไมล์ 29,000 โล ราคาหายากป้ายแดง 250,000 บาทนะครับ คันนี้สนนราคาเราเปิดเพียงให้เพียงแค่ 899,000 บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนอยู่ประมาณแค่ 16,000 บาทนะครับ รายได้ 32,000 33,000 ออกคนเดียวได้ไม่ต้องค้ำนะครับ ใครสนใจทักได้เลยนะครับ หรือต้องการมาดูรถด้วยตัวเองนะครับ มาที่เพชรยนต์นะครับ อยู่ที่เสรีไทย 68 นะครับ เปิดทำการทุกวันนะ ไม่มีวันหยุดนะครับ จันทร์ถึงอาทิตย์นะครับ ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นเลยนะครับ นัดหมายมาได้เลยนะครับ หรือ request มาที่ผมดิ่งเพชรยนต์ได้เลยนะ เดี๋ยวผมส่งภาพรายละเอียดหลังจากล้างทำความสะอาดสปาให้เรียบร้อยให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ ดูแลนะครับ ตั้งแต่ขั้นตอนจัดไฟแนนซ์นะยันส่งมอบนะครับ และเรามี warranty หลังการขายให้ด้วยนะครับ ให้ลูกค้ามั่นใจนะ โอเค ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะ ก่อนจากกันวันนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นิดนึงนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางเพชรยนต์นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามีรถใหม่ๆนะครับ มันจะได้มีข้อความแจ้งเตือนนะ ว่ารถเข้าใหม่สภาพสวยยังไงนะครับ จะได้ชมกันล่วงหน้าก่อนใครนะครับผม โอเค ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ